เอาน้ำวิ่งเข้าลำตัว เอาน้ำวิ่งเข้าลำตัวเอาวิ่งเลย อย่าพี่นะไม่อย่าพี่เร็ววิ่งเข้าลำตัว เร็วจับวิ่งเข้าลำตัว มั่วหมดมั่วหมดเอาเอาลงเอา เร็วเร็วลงเปียก ไอ้น้ำเนี่ย
เข้าลำตัว หัวหัวหน้าให้เปียกให้หมด
เร็ว เร็วเร็วเพื่อนรออีกเยอะเวลามีน้อยกินข้าวอยู่แล้วเร็ว
หัวหน้าให้เปียกให้หมด
อ๋อ เอาหมดลงตา
เอาท่าลงสระท่าลงสระ
ลงทีละคนลงทีละคนลงทีละคนลงลงลงทีละคนลง ตอบได้ไหมตอบได้ไหมลงทีละคน เฮ้ยเฮ้ยหายใจทางปากไม่มีเสียงเลยเหรอมีอะไรกันนะ อ๋อ อ้าวติดนะครับฟังสัญญาณครู
หัวมิดน้ำนะ
ฟังสัญญาณครูครูเป่าเด็กให้หายใจทางปากแล้วเอาไปที่หัว นะ
แตะขอบไว้
ตัว
หัวมิดน้ำนะครับหัวมิดน้ำ
หายใจลึก ตามไป ไปลงมือแล้ว นับหนึ่งถึงสิบ บนนับหนึ่งถึงสิบ ข้างบนนับหนึ่งถึงสิบ พอครูขอหนึ่งให้เพื่อนจำเธอนะเพื่อนนะทุกรอบหนึ่งถึงสิบอ้าว ไม่คุยไม่คุยหายใจเฉยอ้าวอยู่ท่าเตรียมเตรียมตัวอีกรอบนึง
เตรียม
เอาได้สิบวินะ
กันไว้กันไว้ก่อนอย่าเพิ่งปล่อยออกอากาศกันไว้ให้นานที่สุด
อ้าวขอระดับเลย
หายใจเข้าทางปากก่อนนะหายใจเข้าทางปาก
อ้าวขึ้นมาขึ้นมาอ้าวต่อน้ำต่อครั้ง ต่อน้ำต่อครั้ง หายใจเข้าหายใจเข้าทำให้เอาให้หมด เอาทำหายใจเข้า
ไปจมน้ำฝน ไม่ต้องตีขา ขาเฉยๆฝนที่แขนตึงฝน ขึ้นครับขึ้น ขึ้นแล้ว ฝนลุกขึ้นมานั่งของเรา เอาที่เหลือ ที่เหลือก่อโคตาฝนฟังผมดู ดูยังไงทำไอ้ตัวเล็กดูไอ้เสื้อเหลืองทำ
ดูพี่แก้วทำดูพี่แก้วทำ ผมดูพี่แก้วทำ
ยืดแขนขึ้น
กูจะเล็งตรงถ่ายคลิป
ไม่ต้องตีขาปล่อยไปเลยไม่ต้องตีขาปล่อยไปปล่อยไป
นี่ขาโก่ง
ยืดแขนขึ้นแขนนิ่ง
ขาโก่ง
ดูดูเห็นเห็นพี่แก้วไหม
เอาฟัง ฟังฟัง เฮ้ย ฟัง ลอยตัวคว่ำนะ ทีนี้ฟังอ่ะนะ เอาทั้งหมดเงียบ เฮ้ย มึงแย่งกูพูดอ่ะ แล้วกูก็ตะโกนเจ็บคออ่ะ น้ำลิ้นซาตัว เอาให้จบ
ดูกล้องหน่อยเว้ยดูกล้องหน่อยสาดน้ำอ่ะ
ลงสาครับลงสา
นายเอ็มขออนุญาตครับนายเอ็มครับ นายเอ็มครับ
นักเรียนครับ ไหวเบาๆเนี่ย
เว้ย นั่นแหละตัวตึงกูมาแล้ว ห้องอะไรสองอ่ะ ห้องอะไร สองเนี่ยโทรศัพท์กูเฟื่องเนี่ย เก็บไว้ที่ระลึก
ใจเย็นใจเย็น
อ้าวแขนตึง แขนตึง ไหลจมน้ำแขนตึง เออ อย่าแขนย่อนแขนตึงไว้ ร่างกายจะได้ปรับ ลงดำนี่อยู่ท่านี้ ลง งอแขนได้ลงดำ ดำลึกๆ เอาให้ไหลมิดน้ำ
เออเนี่ย เนี่ยยังแห้งอยู่เลยเนี่ย มึงดำน้ำยังไงวะ
ถ่ายหัวไม่เปียกถ่ายประจาน
มึงดำน้ำยังไงตรงนี้ยังแห้งอยู่เลย ยืดแขน
สู้ๆนะจ๊ะ เอาลง